ก็เดี๋ยวว่าจะเดินไปหาคุณชัยก่อน หาลุงก่อน
ป่ะ ป่ะป่ะป่ะ
ไป
FC ครับนะฮะ
อ่ะ
อยู่ๆก็
งั้นยายทำด้วยได้ไหมเนี่ย
มา อยู่ๆก็
เขาจะว่าไป
นะมีช่อง YouTube นะฮะ
ไอ้สวัสดีค่ะยายแคท Channel
ช่องหนึ่งนะฮะ มาถึงที่ทุ่งนาลุงพลหลังจากหายไปกี่เดือนเนาะอุ้ย
ปีครึ่ง
ไม่ใช่เดือนละปีครึ่งนะฮะ
ปีครึ่ง ตั้งแต่กลับฮ่องกง
โอ้นะไปฮ่องกงตั้งปีครึ่งแล้วนะฮะ หน้าตาแปลกๆ ต้องตรวจสอบ
ตาแปลกๆ
มีบัตรหรือเปล่า
เข้ามาในพื้นที่เดี๋ยวเราไม่ได้รับอนุญาตเราต้องตรวจสอบนะครับมา
ไม่ได้ต้องตาม
มาแล้วนะเพื่อนเพื่อน YouTube มาแล้ว
ตามไปถึงที่ที่สุด
เออได้ยินข่าวว่ามาจากต่างประเทศด้วยครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ครับผมเป็นใครครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออขอดูหน้าหน่อยครับผม เปิดแมสหน่อยครับ ขอดูหน้า
เปิดแล้ว
ยายแคทคนเด
เฮ้ย
ิ
ฟันเหรอ
ผู้
ม
ฟันเหรอ
ใดวะ
จำไม่ได้
อ๋อเหรอ
เอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยใครวะเนี่ย
ไม่ผมทักผมทักเมื่อกี้ว่ายายแคทมายาชีจำไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เออเออโอ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ย
ยาชีว่ายาชีจำไม่ได้เริ่มแรกนะ
เป็นไงมั้งครับผม อันนี้ อันนี้ อันนี้
มันไกลไง
อันนี้กลับมาที่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
โอ้มาเดือนหนึ่งแล้ว
อ๋อแล้วทำไมเดือนหนึ่งแล้วเพิ่งทำไมเพิ่งมาหาพวกเราครับผม
ซ่อมบ้านยังไม่เสร็จ
อันนี้ไม่คิดถึงกันเลยใช่ไหมครับผม
ซ่อมบ้านซ่อมบ้าน
ไม่ใช่ไม่คิดถึงการซ่อมบ้านเป็นเดือน
ซ่อม
อ๋อ
ดูยู
บ้านเป็น
ซ่อมบ้าน
ทูบไม่
เดือน
เป็นเดือน
ได้ โอ้
อ๋อ
มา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 
จำได้ยังจำได้ยัง
จำได้แล้วเห็น
โอ้
จำได้แล้วนะ
หน้าแกแล้วจำได้แล้ว
อ่า
ที่แรกเอานุแม่นไผ่
ติดตามคลิป
ก็นุ
นะ
คอยคอยกันยังดู
เห็นเดินเห็นเดินคุ้มงุ้มคุ้มงุ้มมาตั้งแต่บนล่ะ
เพราะว่าขาว
ไปไหว้ตรงนู้นก่อน
นุจำได้ว่าโอ
เพราะว่าขาวไง
้
มา
ไปไหว้
วะ
มาถึงก็มาไหว้ปู่ก่อน
มาวัดสะพานสี
โอ
วัน้เกิดหลวงพ่อ
อืม
อ๋อ
ก็ไม่ได้ขับรถมาก็พอดีก็เช่า
ครับ
ชื่อช่องอะไรนะครับชื่อช่องอะไรนะครับผม
รถเข้ามาเลย ยายแคท Channel
ยังทำอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อ
อยู่ด้วยกันที่กกอกเนาะ
ยังอยู่ไหมครับช่องยังอยู่ไหม
ยังอยู่ไหมช่องอะ
ยังอยู่
คือช่องยังอยู่ไหม
แต่ FC ออกไปเยอะ
โอ้ย FC ออกไปเยอะ
ไม่มีไม่มีเวลาทำ
โอ
เออ้ไม่ค่อยมีเวลาทำอ๋อ
ไม่มีเวลาทำ
มาจากฮ่องกงแต่
อ่า FC เนาะแต่รุ่นรุ่นก่อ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 นๆเนาะสมัยช่วง
โอ้ยนั่นน่ะ
ใช่อยู่ด้วยกัน
ยูทูบเบอร์ยังเยอะๆน่ะ
ใช่
เออ
ผม
อืม
สมัยยูทูบเบอร์เยอะๆอะ
จำได้ ปีหกสี่ปีก่อนนะ
เยอะสี่มกรา
อืม
มกรา ตอนนี้แกก็มีโอกาสๆอยู่ด้วยกันเนาะ
ยายยายแคทมามกราเหรอ
อืม
มกราหกสี่โอ้
ไป
มกราหกสี
ไปไป
ปีกว่าแล้วเนี่ย
เอาแล้วมันยืนหันหลัง
กว่าแล้ว
อืม
ให้กันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหลังให้กัน
ยายก็
เดี๋ยว
เฉย
ทำคลิปเหมือนกัน
เออมายืนหันหลังให้กัน
ยายก็ทำคลิปด้วย
ไม่คิด คิดคิดเห็นคิดเห็นเราลำด้วยที่ลานองค์ปู่ด้วยกัน
นะคะอันนี้ก็มาหมดเลยเอ้า
เบนกกอกสวัสดี
น้องเบน
อืม
ค่ะพี่แค
เดี๋ยว กอดกอดที
เออ
โอ้ยวันนี้อยู่หมดเลยได้อิจฉา
เออ
เออ
ไม่อยู่แต่ยายแคทนั่นแหละครับผม ไม่อยู่แต่ยายแคท
เดี๋ยวเดือนเมษามา
โอ้เดินเมษามา
เหรอ
จะมาอยู่ด้วยสักอาทิตย์สองอาทิตย์
นึกว่ามาอยู่แล้วนะเนี่ย
ฮะ
นึกว่ามาอยู่ด้วยกันแล้ว
อันนี้ไปจะไปอีกเหรอ
บ้านพังหมดเลยอีน้องปวกมันกิน
อ้าว
บ้านที่กรุงเทพ
นี่น้อง
อันนี้อัน
เนาะ
ที่ต่อเติมต้องรื้อหมดเลย
นี้อันนี้อันอัน
อื
อันนี้ยายแคทจะจะกลับมา
เหรอ
ม
เอ่อกลับมาอยู่ไทยใช่ไหมครับเนี่ย
ยังค่ะยัง
ยังอ๋อเดี๋ยวก็กลับ
อ๋อยังใช่ไหมครับผม
ต้องกลับวันที่สิบห้ากลับ
ฮ่องกง อ๋อ
อ๋อ
สิบห้ามกราช่างเขาขอเวลาสี่เดือนทำบ้าน
สิบห้า อ๋อ
ก็เลยปล่อยให้เขาทำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
วันนี้มาวันเกิดพระอาจารย์
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำไงไม่มีรถเลยเหมารถก็มา
อืม
อืม
จ้าคิดเห็นเรา
แล้วทำไมไม่เดินมาครับมันมาถึงไทยตั้งแต่เป็นเดือนเป็นเดือนแล้วอ่ะ
อยู่ลานปู่
ไกลเหมือนกัน
คิดเห็นเราอยู่ลานปู่ด้วยกัน
อืม
เนาะ
อืม
ใช่ใช่
เอาแล้วคนเฒ่าคนแก่รำลึกความหลังแล้ว
อ่ะ
อ้าวอย่าร้องไห้ใส่กันนะ
เราเห็นเราเอาเห็นใช่
อย่าร้องไห้ใส่กันนะเฮ้อ
อย่าว่าไม่คิดถึงนะคิดถึงกัน
ไม่มีบ่มี
เราอยู่ด้วย
อยู่
แนวแอลบ่มีแนวออยเด้อ
กันแล้วเราเราแต่งตัว
เออ เราอยู่ด้วยกัน
เราแต่งตัวภูไทยแล้วเราฟ้อนด้วยกันเนาะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่นะคะลืม
ดูคลิปเก่าๆ
อันนี้
ลืม
นะ
ทำต่อนะคะ
อ่า
นี่มาแล้วย่าชินะคะเนี่ยคิดถึง
อ่า
อ่าฮะ
หมดทุกคนนี่คุณเสือ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ ชิดปากแปร
เสียงดังคือ
อืมสวัสดีครับ
อันนี้ก็
เก่าใช่ไหม
อืม
แม่พี
ผู้ผู้เป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วย
ได้
ผู้
เมียผู้
จะอัพ
ตำแหน่ง
ช่วย
ช่วย
ใหม่
ไม่ใช่
อัพ
แล้
ผู้ช่วย
อัพตำแหน่งใหม่
ว
เมียผู้ช่วย
แล้ว
อันนี้หลานลุงพลแต่
อืม
จ้า
คนนี้ไม่รู้จักค่ะ
เอาแล้วไม่รู้จัก
อันนี้มาทีหลัง
ช่วย
แฟมิลี่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ยาสีฟันเจน
พี่
ค่ะ
ค่ะ
เจนนะเจนจิรา
อันนี้เบ้นกกอก
จ้า
นี่นะคะ ยายก็มาถึงแล้วนะคะ FC
อืม
จ้า
ห่างหายไปนาน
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 ช่องก็หยิงนะขนาด FC ติดตามนี่ก็หยิงไม่คุยกับ
ฮะ
FC เลย เออ ไม่มีเด้งเลยอ่ะ งานหนักเลยครับอยู่เนี่ยทุกคน
ไม่กล้าอ่อนเลย
อ๋อไม่กล้า on เลย
กลัวเขาถามนู่นถามนี่คือ
อ๋อใช่ใช่
เราก็ตัดปัญหาไป
โอ้ไม่ไม่ทำ
เอา
อืม
ไม่ทำเลยอยู่ที่ฮ่องกงแล้วไม่
แล้วแล้วในใน
มันทำงานวันละสิบสองชั่วโมง
ถ่ายแบบวิว
โอ
โอ้น่ารวย้นะน่ะ
โอ้
อืม วันละสิบสองชั่วโมงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงกลางคืน
รวย
โอ้
อืม
ถึงเที่ยงคืน
เหรอ
หยุดหนึ่งวันก็หมดแรงแล้วไม่มีแรงพูด
เปิดแมสให้เราเราถ่ายหน้าเต็มๆหน่อยครับผมเผื่อจะได้ไปทำปก
ฟันมันหัก
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องอายโอ้
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องยิ้ม
ฟันหักโอ้สวยสวยสวย
ฟันมันหัก
เออนี่ไหม
จ้า
กลับมาถอนฟันด้วย
ก็นี่ โอ
อืมจ้า
ถอ้นฟันฟันหักครึ่งนึงมันคาอยู่หมอบอกต้องอีกเดือนนึง
อืม
เดือนหนึ่งถึงจะใส่ฟันปลอม
อืม
จ้า
ได้
ยัง
ดูทุกคนเลย
ก็คืออยู่ฮ่องกงก็ดูเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็คิดถึง
ดูมาดูก็นั่งรถก็ดู
ยังไงจะก็คิดถึงสาว
เออ
อยากมานะ
ดาเนาะสาวดา
อืม
อ่าพี่ดา
เดี๋ยวพี่ดาอีกคนนึง
เมื่อคืนก่อนยังคุยกันอยู
ค่รับ
เดี๋ยวพี่ดาอีกคนนึง
อืม
ใช่ช่องเราอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังคุยอยู่คุณดาก้างานหนัก
ครับ อ
อ๋อื
ม
ทำงานยังไงทำงานสิบสองชั่วโมง
แกไปซื้อบ้านหลังเบ้อเร่อ
ฮะ
เหรอ
ฮะฮะป้าแคท
หึ
ทำงานยังไงครับสิบสองชั่วโมงไม่เห็นผอมเลย
เออ
คนมันอยู่เต็มอิ่มแล้ว
เต็มคาราเบลแล้ว
เต็มกันแล้ว
เออ มันไม่มีลงหรอก
ไม่ลงเลยใช่ไหม
ไม่กินก็ไม่ลง
โอ้ผมผมก็ลำบากใจแล้วเนี่ยผมจะลงไหมเนี่ย
อืม
ใกล้กับลงเจ้านะ
ถ้าอายุมากก็ลงลำบาก อืม FC ก็ถามว่ามาแล้วไม่มาหาลุงพลบอกมา แต่ไม่มีเวลา
อืม
อื
อืม
ม
ไม่มีเวลาแล้วก็ อืมทำบ้านอ่ะ ต้องดูแลช่าง
ครับ
ก็ช่างขอเวลาสี่เดือนก็เอาเดี๋ยวกลับไปก่อน
ทำทำที่ไทยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
กลับไปทำงานก่อน
ทำงานก่อน
อืม
ทำงานแล้วก็มาใหม่
ทำงานแล้วก็มา
สาวดาเพิ่นซื้อบ้านอยู่กอันอยู่เมืองไทยนี่บอกคะ
อยู่ที่แคนาดา
เพิ่นอยู่ไหน ซื้อที่นู่นเลย
ค่ะ
โอ้
ซื้อที่แคนาดาเลย
พี่สาวดาชาแนล
อ่า
บ้านเขาตั้งตั้งกี่ห้องแปดห้อง
อื
โอ
ม
อยู่สอ้งคน เออสองคน
โอ้สาวดาอยู่แคนา ดา ก็ไม่เห็นเขาเขาเด้งเลยนะใช่ไหมชิดสาวดาเขาก็สงสัยไม่มี
อันนั้นเขาก็เงียบ
มันถ้า
เวลาทำ
ถ้ากลับเมืองนอกไม่ค่อยมีเวลาทำหรอก
อืมอืมอืม
งานเนาะ
เพราะว่างานงานมัน
ครับ
งานเยอะ
ไม่เหมือนบ้านเรา
ครับ
จ้า
ถ้ากลับมาเมืองไทยอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะพักผ่อนหรือว่าเราก็จะคุยได้
อืม
จ้า
ที่นู่นตื่นตั้งแต่แปดโมงครึ่งไหนจะต้องนั่งรถอีก นั่งรถเกือบชั่วโมงไปทำงาน
อ๋อจ้า
ครับ
ชั่วโมงกลับไปทำงานแล้วก็ กินข้าวแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วก็ทำทำทำต่อ
ครับ
แล้วดูคลิปพวกผมนี้คิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่เคยเคยอยู่ที่กกอกไหม
นะ คิดถึงก็อยากมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย
โอ้ย
มีที่ให้ปลูกบ้านสักหลังหนึ่งไหมเนี่ย
อ๋อ
งั้นงั้นต้องมาคุยกับ
โน่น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 
ต้องต้องคุยกับลุงพลแล้วครับผม
อ้าวไม่ดา
ดา
นี่มาแล้วแม่ดาปลูกผักเก่ง
อืม
ปลูกผักเอาไปให้ปลาเหรอแม่ดา
อืมเด็กหญิงดาดา
ค่ะ
เด็กหญิงดาดา
เปลี่ยนชื่อแล้วนะเด็กหญิงดาดา
ไอ้นี่
ย่าอายุแล้ว
นะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้นะคะ ตามมาจากกกเกาะเลย ตามลุงมาจากกกเกาะเลย
ได้ยินเสียงคับคล้ายคับคา
ใช่
กำลังนึกอยู่ว่าใคร
ป้าแคทนี่เองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำได้ค่ะ
นะคะ
ก็
ได้ยินเสียงตั้งแต่อยู่แปลงผักแล้วล่ะค่ะ
ห่างหายไปนานเนาะ ปีแล้วมั้งเนาะ
อืม
หายไปนานเท่าไหร่นะป้าแคท
หายไปนานเลยนะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
เกือบสองปีแหละ
อืม
เกือบ
อืม
สองปีตั้งแต่
ครับ
คุณดากลับไปก่อนเนาะแล้วก็กลับไปคุณกลับไปก็ไปอยู่กรุงเทพแค่ไม่ถึงอาทิตย์ก็บินเลย
ครับ บินเลยไปฮ่องกงเลย
เวลาช่างไวแท้เนาะแป๊บ
บินเลย
อืม
เดียว
แป๊บเดียว
จะถึงสองปีแล้ว
เปิดประเทศก็มาเลยมาบ้านพัง
สอง
ครับผม
อีกโอ้ย
แล้ว
ปีไปสองโลด
เออ
อืม
ใช่
สองแล้วนะคะที่เอ่อรุ่นพี่ ก็ไปตามความฝัน
นะรุ่นพี่เหรอเนี่ยไม่รุ่นพี่เลยนะรุ่นเนี่ย
แต่อากาศดีนะ
รุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่
รุ่นเดียวกั น รุ่นเดียวกันรุ่นพี่
รุ่น YouTube
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
อ๋อ
ฮะ
เสือพาไปนะก็รู้สึก
อยู่นานไหมอยู่จำปาดง
ป้าแคท
จะปาดงเดี๋ยวก็กลับ
นะดีใจเนาะนะที่เห็น
ป้าแคทนี่จะมา
ค่ะ
เพื่อนๆ YouTube ของเรานะกลับมาเยี่ยมเยียนกัน
พร้อมๆกับเอ่อพี่สาวดาเนาะ
ว่าคิดว่าจะอยู่นาน
นะครับผม
อ่ามามาไล่เรียกกับพี่สาวดา
เหมือนอยู่กกอก
ฮะ?